สวัสดีครับ ผมชื่อบ็อบบาลี ผมอยากจะสารภาพกับทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้แบบตรงๆเลยว่า ตอนนี้ผมเหลือเวลาอยู่บนจอเพียงแค่ประมาณ สิบสาม ตอน ก่อนที่เกม FC ยี่สิบหก จะวางจำหน่าย ซึ่งเป้าหมายของผมในตอนนี้ก็คือการพาต้นสังกัดอย่าง spurs คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ให้ได้ และด้วยความที่ stat ของผมพุ่งสูงถึง แปดสิบหก หลังจากผ่านไปแค่ สาม ตอนทำให้ผมเป็นคนตระกูลบ๊อบที่มีพัฒนาการเร็วที่สุด มันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องคว้าบอลลงดอร์ลูกที่ สอง มาให้กับวงตระกูล หลังจากที่บ๊อบบาร์เบอร์เคยทำได้เมื่อนานมาแล้ว มีอีกสิ่งหนึ่งที่คนดูหลายๆคนน่าจะกำลังสงสัยเหมือนกันก็คือนะครับ เมื่อไหร่บ็อบบาลีจะได้ใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดของซอนฮึงมิน ซึ่งคำตอบก็คือบ๊อบจะต้องคว้าถ้วยแชมป์สักถ้วยหนึ่งก่อนเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเอง ซึ่ง trophy ที่ใกล้ที่สุดที่เราจะสามารถคว้าแชมป์ได้ตอนนี้เนี่ยคือคาราบาวคัพครับผมที่เรากำลังจะไปเจอกับแมนยูในรอบ สาม ปกติแล้วถ้าวันไหนแมนยูมีเตะเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นแฟนแมนยูอะเนาะแต่ว่าดวงหมาไปหน่อยผมก็จะไม่ค่อยใส่เสื้อแมนยูมาดูบอลเพราะว่าใส่ทีไรแมนยูแพ้ทุกที แต่วันนี้ผมใส่มาเพื่ออะไรหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบสามครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้ผมเปลี่ยนมุมกล้องเล่นนะครับผมเพราะว่า จังหวะนี้ก่อนครับจังหวะนี้มีโอกาสหลุดแล้วขอลงกดด้วยขวาแล้วโอนาน่าปัดได้ครับโอ้โหคอนเนอร์จังหวะนี้เน้นเปิดหนีมือประตูไปก่อนแล้วมีใครขึ้นก็ตุลามงโอ้โหหลุดกรอบครับถ้าตรงกรอบนี้ผมว่าสวบ น่าเสียดายมานูเอลอูกาเต้ ยังไงครับจะไปเองหรือจะคือหลังเลือกไปเองครับอูกาเต้อูกาเต้มีเพื่อนรอข้างหลังเลือกต่อส้นคืนไปบูโน่ ฟร์นันเดสเคาะเร็วมาที่ฮอยลุนโดนโรเมโรฉกไปครับแล้วเป็นเกมของทาง spurs ตรงกลางแมดิสันไม่หืมกูเรียกสองทีแล้วมีใครส่งกูเลยรอก่อนเออนี่แหละโอ้โห timing ยังใช่บ๊อบอ่ะ เฮ้ย ผมว่าผมเช็คไลน์ดีแล้วนะล้ำเหรอวะ ขอดูหน่อยสิ โอ้โหนิดเดียวโอ้ไม่ขอพี่เมนูให้อูกาเต้ครับเอาแล้วเลือกตรงกลางดึงเสื้อมันทำอะไรสักอย่างอย่ามันยิงง่ายโอ้โหซ้ำแล้วโอ้โหพี่พี่คาริโอยังไม่ทันลุกเลยโดนเตะอัดเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเซฟนะช็อตเมื่อกี้อูกาเต้อูกาเต้ลากเองจังหวะนี้ไงครับบูโน่ ฟร์นันเดสหยอดมาติดวิคาริโอครับบอลตรงกลางของทางแมนยูครับคอปปี้เมนูลากแล้วไหลฮอยลุนฮอยลุนกระชากจิ้มสักคนหนึ่ง โอ้โห เข้าบล็อกไม่ทันครับโดนเลยครับผมทาง spurs หนึ่งศูนย์ครับผมแมนยูขึ้นนำจากลาสมุดฮอยลุนทำไมในชีวิตจริงไม่คมแบบนี้บ้าง <laughs> ตาเบิกความ ไหลมา แทงนั่นแหละดีจอห์นสันยิงได้ยิงโดนมาเหมือนกันโอ้หนึ่งหนึ่งครับไม่ทันไรจอห์นสันกดประตูตีเสมอทาง spurs ครับนี่ถ้ากูไม่ invert มาตรงกลางนี่คือจะไม่มีใครทำเกมเลยว่างั้น <laughs> โอ้โหแต่ลูกนี้ยิงดีครับโชคดีที่ประตูเป็นทางโอนาน่าแหละครับผมอีลิกเซนครับไหลไปอูกาเต้มาระบบไหนไม่ได้แทบจะยืนเป็นปีกอยู่แล้วนะครับมานูเอลอูกาเต้ลากมาข้างในมีฮอยลุนตัวเดียวแล้วโยนมาอุ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โห สองหนึ่งจากคอบบี้ไมนูครับ ดูครับโหม่งมาไมนูกระโดดมาจากไหนไม่รู้ โอ้โหดูโหม่งเข้าไปลูกนี้ทีมกูเล่นเหมือนอยากให้กูอ้วนอะตอนเนี้ย <laughs> เออโอ้ยคิดถึงการสร้างสรรค์ระดับดอร์ทมุนด์จังเลย เป็นครับยังไง ให้มาจอห์นสันจอห์นสันข้างหน้ามีเบิร์กวาวแทงโอ้โหเพื่อนว่างไม่แทงต้องเชื่อมครับจังหวะนี้ มีช่อง มีเออ เอาไว้โอ้โห จบครึ่งแรกไปก่อนครับ ครึ่งหลังต้องเอาใหม่นะโดยเฉพาะสามแนวรุกเนี่ยคือลิงก์กันไม่ติดเลยนะครับเหมือนแบบต่างคนต่างเล่นอะตอนนี้แนวรุกกูเนี่ยแล้วเควนแมเวริกแม่งให้กูมายิงตั้งสามลูกมึงทำกับฝั่งนู้นไม่มีมือมีตีน <laughs> เออเอาครึ่งหลังเริ่มครับบูโน่อ่าแล้วบ๊อบไปมืออะไรล่ะลูกจังหวะนี้โดนบูโน่ลากไปเราต้องซ้อนเกมรับหน่อยเออดีมากบ๊อบ เซียกโขกให้บูโน่ อูกาเต้มาเรอูกาเต้ให้ไมนูไมนูยิงไกลติดบล็อกสวยฟาร์เฟนให้มาอ่าละครับจังหวะนี้ต้องพาทีมใช้โอกาสสวนกลับให้คุ้มค่ายังไงซาตุลามรอ ตุลามรอแทงช่องนี้แหละมึง ยังไงดีตุลามรอเพื่อนรอรอรอแทงตุลามยิงเพื่อนยิงได้ฝากยิงได้ฝากเดี๋ยวกูจัดให้โอ้ กดหนาเกินโทษโทษโรมิโล เล่นกับ หรือเซฟกี้ครับแต่ว่าเขามีเขามีแผลให้เห็นแล้วนะจากจังหวะเกมสวนกลับเมื่อกี้เออแผลมันเริ่มเลยครับแต่เราจบไม่ดี ตาสวยยังไงตูราม ดี เอออ่าดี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 แล้วดีแล้ว ต้องสวิตชิ่งกับเพื่อนเออดียังไงลากเองลากเองได้ลากเองได้อยู่แล้วแล้วตบเข้าไปแล้วยิงโอ้โหติดมาติเนสครับตรงกลางโอ้ยเอาได้อยู่แมดิสันแมดิสันเดี๋ยวทางให้เพื่อนก่อนแมดิสันครับให้ไป จอห์นสัน แมดดิสัน ฝากข้างหน้าได้แล้วข้างหน้ายังไงพิง โอ้ดีมากครับนี่แหละมิดฟิลด์มันต้องได้แบบนี้บ๊อบไหลเอ้ยเดี๋ยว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 ม้วนม้วนม้วนกินเองกินเองปั่นเอง ปั่นได้ก็โอ้นั่นน่ะโอ้โหเรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อนกันมามาใครก็ได้มารับบอลหน่อยบ๊อบบาลีให้ครูเซฟกี้โอ้โหรีบเอาแล้วดีด้วยโอ้โหตุงตะข่ายไปเลยครับสองประตูต่อสองจากมาร์กุสตูราม โอ้โหมงสะใจกูเหลือเกินกำลังจะด่าแล้วว่าทำไมไม่คูลูเซฟกี้ไม่ไหลให้กู <laughs> เนี่ยจังหวะผมอ้อมผมอ้อมหลังเนี่ยถ้าไหลนี่สวยเลยนะแต่ว่าโอ้โหโยนสวยกว่าแล้วมงก็ยังสุดดูครับตูราม ใครมันจะไปเซฟได้ครับเหมือนผมเห็นแวบๆว่าผู้จัดการทีมขยับให้เราไปเล่นตรงไหนใหม่หรือเปล่านะผมมองไม่ทันมัวแต่โฟกัสเกมอุ๊ยอ้าว ขอหน่อยละกันวะ เรียบร้อยครับผมสามสองจากบ๊อบบาลีครับ โอ้โห โอ้ <laughs> มุมสนามมีเยอะแยะ มึงถ่ายติดป้ายโฆษณา <laughs> โอ้มาแล้วครับประตูแรกอาศัยจังหวะผิดพลาดของทางแมนยูครับช่วงที่เขากำลัง rotation นักเตะนะครับผมแล้ว เหลี่ยมเนี้ย เริ่มเริ่มหมานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ไม่คมเท่าบาร์เบอร์นะแต่ว่าเริ่มหมานแล้วผู้ตัดสินทดให้สี่นาทีนะครับผมสเปอร์กำลังจะคว้าชัยในเกมแรกไปหรือเปล่าไม่รู้กูดึงได้ดึง <laughs> ดึงก่อนดึงก่อนมาเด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 ฝากเพื่อนสวยครับดูเซฟกี้พลิกอย่าเสียง่ายเด้อตาให้ตรงกลางแมดดิสันแมดดิสันยังไงไหลอ้าวแล้วตุลามยิงเองปัดได้โคนาน่าอ้าว corner แบบนี้ก็หวานสิครับอังเกอมยิ้มแล้วนะ <laughs> แต่ว่าในชีวิตจริงไปแล้วนะเออแบบนี้บ๊อบจะบ๊อบจะตามไปไหมเนี่ยเอาเลนสั้นครับไม่มีความจำเป็นต้องรีบนะดึงเลย ดึงเลยครับตอนนี้มีไมนูมาป้วนเปี้ยนสี่นาทีครบแล้วนะครับผมไปถึงเวลาถึงเวลาไอเสือออกลงไอเสือออกลงโอ้ ฝาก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 เดี๋ยวเสียบอลเดี๋ยวเรตติ้งตกนะครับผมแมดิสันมันเอาปั่นลูกนี้ติดไมนูครับแล้วยังไงผู้ตัดสินเป่าจบเกมการแข่งขันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับโอ้โหสเปอร์ครับผมพลิกกลับมาชนะได้แบบสุดมันนะครับเกือบคาบ้านเป็นนัดที่สองแล้วไหมล่ะโอ้ยดีที่บ็อบบาลีวันนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับผมดีกว่า part ที่แล้วเยอะเลยไม่รู้เพราะมุมกล้องด้วยหรือเปล่า <laughs> เออเรตติ้งเก็บไป เก้าจุดสี่ นะครับผมสวยเกือบได้เปลี่ยนไซส์เสื้อไปแล้วเหรอมึงบ๊อบโอ้โหถ้าวันนี้ขึ้นอีก สองสาม โลนี่ตัวขยายแน่จากเป้าหมายตอนเนี้ยผมไม่รู้เลยนะว่าระหว่างแชมป์ลีกบาลงดอร์กับไอ้ perk ทองเนี่ยอันไหนมันจะได้ก่อนกันเพราะมันทำยากกว่าที่คิดนะทุกคนดีไม่ดีเราอาจจะจบฤดูกาลไปแบบไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะและกฎที่ว่าน้ำหนักไอ้บ๊อบจะขึ้นตามประตูที่โดนยิงทุกครั้งที่แพ้เนี่ยมันก็ทำให้ผมคิดเหมือนกันว่าซีรีส์นี้จะจบแบบเป็นแชมป์หรือเป็นเบาหวานความดันเพราะผมบอกเลยว่าจากขนาดตัวไอ้บ๊อบตอนเนี้ยไม่ควรหนักไปกว่านี้เกินสิบกิโลคือตอนนี้เหลือโควต้าให้อ้วนได้แค่สิบกิโลนะครับผมเพราะถ้าเกินเนี่ยมันจะเริ่มช้าแล้วแล้วอะไรวะเนี่ย อี เอ มีแว่นใหม่อัปเดตเข้ามาโอ้โหกูถามจริงนะคือ <laughs> ใครเป็นทีมแฟชั่นวะสรรหามาแต่อะไรให้กูใส่ก็ไม่รู้เนี่ยแม่งออกแบบมาเหมือนไม่อยากให้กูใส่อ๋อแล้วก็เรื่องมุมกล้องใช่ไหมคนถามมาเยอะเหมือนกันถ้าเป็นมุมเก่าเนี่ยผมใช้แบบโปรนะครับแต่ว่ามุมใหม่เนี่ยผมใช้เป็น tele broadcast นะครับทั้งน้าสันติทั้งบ๊อบเลยส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยความสูงศูนย์นะครับซูมยี่สิบ far side ball tracking เนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยใครอยากได้มุมกล้องแบบผมก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบเลยอ่ะ <laughs> เห็นมีคนถามเหมือนกันพวกชื่อนักเตะบนหัวทำยังไงครับนะนี่ปรับตามนี้เลยเป็นเหมือนกันลองเอาไปตั้งกันดูนะครับเอา เอาให้ครบ <laughs> ทำไมของผมไม่มี intro แบบน้าเลยนี่มาตั้งตรงนี้เลยครับ match intro ตั้งเป็น always ไว้มาแน่นอนอีเวนต์พวกเนี้ยที่ผมยังไม่รับเพราะว่าไม่ใช่ไม่อยากได้ตังค์นะแต่ว่ามันจะไปทำให้ค่า heartbeat กับ virtuoso มันขึ้นครับ skill point หกแต้มมาไปใส่เรื่องยิงหน่อยดีกว่าโอ้โห weak foot สองถึงว่ายิงซ้ายไม่ค่อยมั่นใจเลยเอาเอาไปเป็นสามแล้วกันทำยังไงให้มันเป็นสี่วะเนี่ยน่าจะอืมน่าจะยังไม่ได้เลยครับเอาไปใส่พวก finishing ก่อนก็ได้วะบวกสามเอ้าแต้มหมดโอ้โหได้แค่สามวะที่ผมเปลี่ยนจากมุมโปรกลับมาเล่นเป็น tele broadcast เนี่ยเหตุผลก็เพราะว่า ผมเบื่อ คือผมเล่นมุมโปรมา สามสี่ ซีรีส์ติดกันแล้วอยาก อยากเปลี่ยนอะว่ากันเถอะผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมครับ วันนี้เปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมลูกทีมของทางอังเก้ หลังจากที่ part ที่แล้วเราก็เพิ่งเจอกันไปนะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า เฮ้ย ช่องนี้สวยมาก โอ้โห ยังไง โอ้ยจับลั่นอีกอุ้ยเสียดายว่ะ แต่ว่าลูกนี้ก็ โอ้เป็นล้ำล้ำหน้าไปแล้วครับผม บ๊อบบาซูก้า มีบาลีมาเชื่อมสวยจังหวะนี้โอ้โยกหลอกจังหวะนี้ แล้วแทงแคบไปตูรามไหลให้เบิร์กวาว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทับตำแหน่งตูรามกลับก่อนกลับก่อนจอร์สัน ตูรามสวยมากเพื่อนอ่าแล้วครับบ๊อบบาลีจังหวะนี้อีลาสติโก้ไอ้ท่าแล้วนั่นปั่นเลย แล้วโอ้โหหลุดกรอบครับ จังหวะคล้องหลอกมาสวยแล้วนะครับผม ดูเอ้าจะจะดูจังหวะหลอกซะหน่อยแม่น่าเสียดายบ๊อบบาลีดึงหลอกแหมโดนกูหลอกไปหนึ่งทีตูรามตูรามยังไงจะให้ทางไหนทางนี้มีนะทางนี้มีนะไม่ได้ติดปิ่นนอกครับแล้วจะเป็นเกมสวนทางเบรนท์ฟอร์ดครับเอมเอโมให้ไป เดียโก้โอ้โหแล้วทางซ้ายว่างเลยครับจังหวะนี้ไล่หน่อยไล่หน่อยไอ้ยีโรเลนโซอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมาขนาดนั้นดิอุ้ยเกือบไปครับจังหวะนี้ยีโรเลนโซ จะ โยนออกมาโอ้โยนดีครับเบิร์กวาวแก้มาที่บาลีบาลีพลิกได้ไหมพลิกได้ไหมไม่ได้ครับ บาซูก้าให้เบิร์กวาว เคาะกับบาลีบาลีคืนเบิร์กวาวแทงตุลามนั่นแหละดี ยังไงเหลี่ยมนี้ รอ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 ออกกว้างได้โอ้โหเราให้ โอ้ตายแล้วเอ็มโมครับแล้วเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้วปีแมนยูโอ้ เฮียไม่น่าทักคำว่าแมนยูเลย เออถึงกับสะดุ้งเลยเอ็มโม โอ้กระชากมายังเถื่อนเลยลูกนี้เอาจริงจะว่างั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปอะยังไม่ here we go นะเอออาจจะไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวนี้ใครจะไปรู้ใช่ไหม ถ้าตอนนี้ได้ยังได้แค่คุณย่าอยู่นะครับโอ้โหแล้วนั่นโอ้เซฟสวยครับครึ่งแรกทดให้นาทีเดียวนะครับผมน่าจะเอ้ยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ต้องลุ้นเพลนี้ครับเดียโก้จะโดนหรือเปล่ายิงปัดได้ครับพี่กาโดอย่าโอ้โหผมผมดมบ่อยนะไอ้จังหวะประตูเป็นแบบเนี้ยจังหวะมันสะดุ้งแล้วบอลกระเด้งเข้าโกไปเนี่ยเป็นครึ่งแรกที่จืดอย่างกับแกงจืดแล้วครับเกมรุกของทาง spurs แต่ว่าครึ่งหลังน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเราได้มาเล่นฝั่งชิดจอแล้วไม่รู้เกี่ยวไหมนะแต่ว่าคนเรามันมักจะมีด้านที่เราถนัดจริงเปล่าเออคาวาโยอุ้ย โอ้ยปัดได้ครับมีคาริโอแล้วยังไงบาสกู เคลียร์ไหมเคลียร์มาสวยดูโชว์เป็นขวัญตาเกี่ยวแล้วไปไป ไม่ได้ครับ ดี อ้าว เอาจริงนะเกมนี้แบบ โอ้สมควรแพ้นะถ้าเล่นแบบเนี้ยดูดิอู้ถ้ามันจ่ายกูแตกไปแล้วดีนะมันเมตตานะครับจังหวะนี้ยังไงจอห์นสันโขกแล้วเกี่ยวกับหลังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรต่อเลยบุกต่อออกซ้ายลึกมาบาซูก้าบาซูก้าไหลเบิกวาวตรงกลางต้องสอดแล้วครับต้องสอดแล้วครับจังหวะนี้เอามาตามตามน้ำเลยเออความเร็วมีอยู่แล้วจังหวะนี้บาลีฝืนติดปิ่นนอกครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ ต้องเมมแล้วครับ spurs เผลอๆเกมรับนี่เราก็ต้องลงมาช่วยนะโอ้ย ฮะ มันเข้าง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาละต้องต้องหลังตรงแล้วกูเซฟกี้แทงมาเออ ไม่ได้ดังใจกูสักคนบาลีมองแล้วจ่ายจ่ายเพื่อเล่นง่ายก่อนดีพลิกเออดีตุลามตุลามยังไงตุลามยิงเลยโอ้สวยมา มั่นใจแบบเนี้ยยิงได้ไม่มีใครว่าหรอกโอ้โหไล่มาแล้วครับผมหนึ่งประตูต่อสองเมื่อกี้เตรียมด่าแล้วนะเอาจริง <laughs> เออถ้าไม่เข้านี่เตรียมด่าแล้วนะโอ้แต่ยิงดีครับตุลามซ้ายลูกนี้แบบนี้บ๊อบได้หนึ่ง assist ไหมนี่ไม่แน่ใจนะครับผมแต่น่าจะได้แหละอีกประตูเดียวไม่ยากไม่ยากตีเสมอได้ก่อน แล้วค่อยพลิกกลับไปชนะนี่ <laughs> เอาแต่จังหวะนี้ก่อนมาเร็วเหลือเกินเอ้ยบาซูก้าชิบหายโอ้ เลดบอร์ด โยนเข้ามา มงทิ้งไปดีตุลามให้ใครอ่ะโอ้ให้บาซูก้าโอ้โหแล้วข้างหน้ามาสองบ๊อบสองบ๊อบประจนภัยยังไงเติมมาเร็วๆเพื่อนขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้อีกขอเร็วกว่านี้นั่นแหละ perfect timing ไปยังไงครับตุลามตุลามมาทันไหมโอ้ยแกให้ดีตุลามยิงติดบล็อกครับผมเป็น corner ครับโอ้ยดู บล็อกสำคัญขนาดไหนเพื่อนต้องวิ่งมาชาร์จ <laughs> เลสันเลสันมามามาเอาบอลเอาบอลแล้วเหมือนเหมือนเดิมเลยกูจะวิ่งตัดหลังให้แล้วเอาแล้วลูกนี้แม่งเสือกใจดีงั้นกูก็ ปรันติดบล็อกอีก โอ้เสียดายว่ะช่องเปิดขนาดนั้นติดบล็อกเฉยแล้วผู้ตัดสินจะทดกี่นาทีครับเนี่ย สามนาทีโอ้โหแล้วไอ้นี่ก็วิ่งเร็วเหลือเกิน ยังไง ยังไงครับตัดเข้ากลางโลหลุดเป็นทุ่งโอ้ดีมัน error คว้างคว้างเลยทันอยู่ทันอยู่ โอ้ แตกแตกแน่นาทีสุดท้ายครับ โอ้กูว่า โอ้ เตรียมหาเสื้อไซส์ใหม่ได้เลยทุกคน นะสามนาทีหมดแล้วครับผมจบเกมการแข่งขันครับ สองหนึ่ง ครับผมคาบ้านแบบนี้น้ำหนักต้องขึ้นมาสองโลนะครับผมอ่ะสองโลก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่โอ้แต่เสียดายวันนี้วันนี้แนวรับเล่นกันแปลกๆว่ะเก็บเรตติ้งไป แปดจุดหนึ่ง เท่านั้นครับเท่านั้นว่าสั้นเยอะนะเหมือน bot แม่ง ultimate อยู่ฝั่งเดียวฝั่งกูแม่งเหมือน beginner เอาจริง โอ้โหแล้ว quest ไม่เสร็จสักอย่างจากผลการแข่งขันเมื่อสักครู่ทำให้พรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่อันดับแปดนะครับมีเจ็ดคะแนนแต่อาร์เซนอลคู่ปรับร่วมเมืองก็ก็อยู่ใต้เท้าเรานะฤดูกาลมันเพิ่งเริ่มมาเนาะยังตัดสินอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ลิเวอร์พูลเลสเตอร์ยังคงไร้พ่ายนะครับผมโอ้โหสิบห้าแต้มแล้วเหรอห้านัดแม่งเก็บห้า win นะครับมาครับก่อนจากกันไปมาดูกันว่าน้ำหนักที่เพิ่มมาอีกสองกิโลกรัมจะทำให้ stat เขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับจากห้าสิบสี่เป็นห้าสิบห้าจากห้าสิบห้าไปห้าสิบหกอู้เหมือนจะยังไม่ได้มีอะไรขยับมากเฮ้ยวันนี้น้ำหนักขึ้นน้อยถือว่ายังพริ้วอยู่นะครับผมแต่นี่ขนาดพริ้วนะกูยังเก็บแต้มกันได้แค่นี้แต่ไม่แน่นะถ้าอ้วนขึ้นอาจจะเล่นดีขึ้นก็ได้เพราะผมถนัดนักเตะตัวใหญ่ไงเอาเป็นว่ารอติดตามตอนต่อไปกันนะครับผมและถ้าใครไม่ไปไหนถ้าคุณยังไม่ได้ดู Best เอ็กซ์ ไอ ของน้าสันติอย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมทางด้านขวามือนี่เลยนะไปทายกันดูว่าเสือตัวจริงที่ดีที่สุดของน้าตลอดการทำทีมมาห้าปีกับอีกห้าสโมสรเนี่ยจะมีใครบ้างอย่าลืมไปดูกันนะ